ช่องนี้ไม่ใช่ช่องตามใจ FC ครับ ช่องนี้ตามใจคนจัด พี่มาพูดเรื่องเงินดิจิตอลก็เห็นไหมเราก็บอกแล้วมันแจกไม่ได้ไง ไปเชื่ออะไรมันหมดแล้วไอ้พรรคขี้โม้แม่งโม้ แจกไม่ได้มาเชื่อยังอ่ะถ้าอยู่ก็ต้องแจกเป็นเงินสด ถ้าแจกเป็นเงินสดก็ผิดกฎหมายมึงหาเสียงสัญญาว่าจะให้อ่ะ ก็เตรียมติดคุกสิแค่นั้นเอง เห็นเปล่าก็บอกแล้วไงว่าแจกไม่ได้เงินดิจิตอลคือเงินอะไรอะครับ นี่หลอกประชาชนไปลงทะเบียน ไอ้พวกไปลงทะเบียนก็ไอ้สัตว์เอ้ยมึงไม่เสียดายค่าเน็ตเลยใช่ไหมตอนนี้จะกลับมาใช้แล้วพร้อมเพย์เลยใช่ไหมแล้วมึงให้ประชาชนไปลงทะเบียนส้นตีนอะไรวะเนี่ยฮะ เป็นไง บอกแล้วไอ้พวกนี้มันพูดกันไปเรื่อยเปื่อยคุณธรรมไม่จำเป็นต้องมีแล้ววันนี้นักการเมืองพูดแล้วไม่ต้องรับผิดชอบ ก็ผิดจรรยาบรรณอีก ผมบอกเนี่ยองค์อิงเนี่ยไม่รอดหรอก โดนอยู่แล้ว ใครไม่เอาผมเอาก็เรื่องของมึงอีกชูเกียรติ รัชดามีเขามีปัญหาอะไรครับรัชดาผมไม่ได้มองเขาหรอกครับ ไม่ได้ติดตามไม่ได้ดูด้วย ใช่ไหม คือไอ้มนุษย์บางคนเนี่ยครับ ภาษีก็ไม่ค่อยอยากจะเสียกันนะ แต่อยากได้จังการช่วยเหลือจากรัฐ ส่วนคนที่เขาเสียภาษีก็ไม่เคยสนใจก็ทำงานพอก็มีรายได้ก็เสียภาษีช่วยชาติไปให้ชาติเอาไปเงินนี้ไปดูแล ไปจ่ายเป็นเงินเดือนข้าราชการไปทำถนนหนทางเขาก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรนะ แต่ไอ้แค่บางคนเนี่ยไอ้สัตว์ภาษีก็ไม่อยากจะเสียแต่อยากได้เหลือเกินไอ้การช่วยเหลือจากรัฐเนี่ย มันแบบนี้ประเทศมันจะเจริญได้ไงหรอ เวลาให้เสียภาษีจะตายโอ๊ยไม่มีเงินลำบาก ไอ้สัตว์แต่พอให้เปิดให้หน่อยก็แม่งมาคนแรกเลย แล้วประเทศนี้มันจะเจริญได้ไงกับคนจังไรมันเยอะไง ใครไม่เอากูนี่ไงไม่เอา เชื่อผมไม่เคยไปลงทะเบียนส้นตีนอะไรเลยนะคนละคงคนละยิ่งผมเห็นนะบางคนนะใช้สิทธิ์เนี่ยผมรู้สึกขยะแขยงนะ ผมเคยซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยแถวบ้านมันเนี่ย ไอสัตว์ขับอันผาดสีขาวมาสั่งก๋วยเตี๋ยว2 ถุงใช้สิทธิ์คนละครึ่งถุงละ40 บาทดูความดิ ส่วนกูปั่นจักรยานไปจ่ายเต็มครับ ร้านค้าเอาไม่ใช้สิทธิ์คนละโอ้ไม่ใช้แล้วครับ มึงจะแดกเองไอ้สัตว์มึงยังให้หลวงจ่ายให้เลยดูความจังไรคนรวยนะครับ ผมมองหน้าไปโอ้ยสัตว์ มึงนี่แม่งรวยชั่วจริงนะ ไอ้สิทธิ์คนละครึ่งนี่รวยจนมันได้หมดไม่ใช่เหรอ ผมไปนอนโรงแรมต่างจังหวัดนะ พนักงานโรงแรมเนี่ยพี่มาใช้สิทธิ์คนละครึ่งไหมครับใช้ได้นะโรงแรมนี่ พี่ไม่มีไม่เคยทำทำไหมเดี๋ยวผมทำให้เลย ไม่เอา บอกกูก็นอนเองมึงจะไปใช้หลวงจ่ายให้มันไม่ใช่เรื่องเอาเถอะพี่ทำแต่คนอื่นเขายังใช้เลยมันเรื่องคนอื่นไม่ใช่กูแน่นอนนะ เห็นไหมพนักงานโรงแรมโอ้พี่นี่แปลกเว้ยประหยัดได้ต้อง 5-6 พันนะพี่ช่างแม่งนะ กูรวย เรื่องจริงใช่ไหมพนักงานโรงแรมคนนั้นถ้ายังอยู่ช่วยยืนยันนะว่านี่คือเรื่องจริงใช่ไหมผมไม่ได้โม้นะ ก็กูก็ไปเที่ยวกับครอบครัวกูก็จ่ายไปได้ไม่มีเงินก็ไม่ต้องเที่ยวกันนั่นเอง แต่ว่าฉะนั้นคนเรานะ คือมึงเลือกที่จะเสียสละได้แต่มึงไม่เสียสละกันนะ คนส้นตีนแบบนี้ผมยังไม่ศรัทธาไงมึงก็มีเยอะแต่นี่มึงจะแบ่งปันแต่มึงก็ยังไปเบียดเบียนอีกรวยก็รวยยังเบียดเบียนอีก ผมอาจจะเป็นคนโง่ก็ได้นะ คนรวยพูดอะไรทำอะไรก็ได้ไม่จริง มึงอย่ามาสรุปแบบนี้ คนรวยดีๆก็มีคนรวยจังไรก็เยอะคนจนดีๆก็เยอะคนจนอับปีก็เพียบ มันไม่เกี่ยวกับรวยกับจนด้วยความดีความเลวอ่ะ มันอยู่ที่กระบวนสันดานและ DNA ใช่ไหม DNA ชั่วยังก็ชั่วไปนะคุณเห็นไหม DNA ตอแหลก็ตอแหล ไม่เกี่ยวเลยนะว่ารวยหรือจน คนจนดีๆเยอะแยะ คนจนหลายคนก็รักศักดิ์ศรียิ่งกว่าเศรษฐีหลายๆคนอีกเศรษฐีบางคนแม่งรวยล้นฟ้าแต่ไม่มีศักดิ์ศรี ขี้โกงยิ่งกว่าหมา อย่าสรุปแบบนี้ไม่ชอบ ฮะ วันนี้นะครับ ยังกลับมาที่การเมือง ถ้าประชาชนยังด้อยคุณภาพแบบนี้ก็จะในนักการเมืองแบบนี้ ผมนี่ผ่านมาแล้วไม่รู้กี่ศึกไปมาแล้วไม่รู้กี่ม็อบชุมนุมที่ไหนกูไปแม่งหมดเลย นะครับ แต่กูก็ยังได้นักการเมืองชุดเดิมตลอดเลยกูไม่เคยเปลี่ยนที่ได้เลย ดูดิครับว่าผมเข้ามากรุงเทพหิ้วกระเป๋ามาหนึ่งใบแต่ปี27นะ พอเข้ามาเรียนเจออาจารย์คนแรกคุยเรื่องการเมืองความรู้สึกอินมากเลย หน้าช็อปผมนะมีรูปอนุสาวรีย์วีรชนนะเด็กเซนต์จอห์นที่ไปเสียชีวิตในเหตุการณ์ชุมนุมนะ ผมถามอาจารย์นี่รูปใครอาจารย์ก็เล่าให้ฟัง ผมก็เริ่มฟังทุกวันก็ยิ่งฟังยิ่งมันเกิดอุดมการณ์ขึ้นมาโอ้โหกูจะต้องเดินตามรอยรุ่นพี่กูจะต้องเป็นวีรชนฉะนั้นมีม็อบไปแม่งทุกม็อบเลย ใช่ไหมแต่ไปมากี่ม็อบหลังจากได้ชัยชนะไอสัตว์นักการเมืองก็ได้อำนาจทุกทีเลย ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์นะประชาชนล้มตายจากการชุมนุมนะไอ้พรรคที่ได้ประโยชน์ก็คือพรรคประชาธิปไตย ใช่ป่ะสังเกตดูนะไอ้พรรคประชาธิปไตยเนี่ยนะ เป็นรัฐบาลทีไรก็แพ้แม่งทุกทีหลังจากเป็นรัฐบาลก็ไม่เคยชนะการเลือกตั้งเลย นะพอแพ้ก็ งอแงกวนตีนไปประท้วงไปชุมนุม ทหารมายึดอำนาจเด็กทหารยึดอำนาจเสร็จประชาชนก็มาช่วยขับไล่พอประชาชนขับไล่เสร็จไอ้พรรคนี้ก็ได้เป็นรัฐบาลแม่งทุกทีพอได้ทีไรก็ไม่เคยทำได้ตามที่ขี้โม้สักที กูก็เลยเบื่อชิบหายเลยกับนักการเมืองเนี่ย เอาจริงไหม วันนี้ผมก็เลยกูจะไปชุมนุมเพื่ออะไรวะเนี่ยกูชุมนุมทีไรกูก็ไม่เห็นได้นักการเมืองในฝันกูสักทีไรได้แต่หน้าเดิมๆอะ สุริยะสมศักดิ์เนี่ยกูก็เห็นมันทุกสมัยกูก็ไม่เห็นมันเปลี่ยนหน้าแม่งได้เลยผลงานก็ไม่เคยมี คดีสินบนโลนสลอยทุกวันนี้นะคดีไม้ชี้ผีคดีเรือเหาะ คดีอะไรสารพัดที่ประเทศเสียหายครับไม่มีเคยมีใครต้องรับโทษ ฝรั่งแม่งติดคุกกันไปหมดแล้วจนออกมาหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไปบ้านกูคดียังไม่จบเลย เห็นไหม แล้วก็ยังไม่เห็นความสมเพชเวทนาคือประชาชนแม่งแบ่งข้างทะเลาะกันเองเพื่อนักการเมือง เอาไปนอนตายนะ นักการเมืองแม่งทะเลาะกันเดี๋ยวมันก็จูบปากกันเดี๋ยวก็กอดกันเดี๋ยวทะเลาะกันแต่ประชาชนไอ้สัตว์แม่งทะเลาะกันไม่เลิก เห็นไหมวันนี้พรรคการเมืองบางคนนะ หัวหน้าครอบครัวก็เป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์เอาเงินกูไปใช้ 5,000 ล้านกูยังไม่เห็นมีผลงานส้นตีนอะไรเลยเนี่ย ท่านประธานยุทธศาสตร์ ไหนล่ะจัดใช้เงินไปแล้วนี่มีผลงานอะไรเอามาให้ดูหน่อยดิ วันนี้นะตำรวจใช่ไหม ไปตีหม้อฟรีเนี่ยไปถ่ายตังค์ให้อีกดูดิ ฝากท่านนายกด้วยนะครับมีคนบอกว่าเอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับนายกเอานายกคุมตำรวจไม่รู้เหรอ ตำรวจทำชั่วตำรวจตั้งด่าน ให้ด่าใครล่ะ ก็ด่าคนคุมใช่ไหมนายกคุมตำรวจไม่รู้แล้วไงเนี่ย นาลีขี่ม้าขาวไม่ใช่ นาลีขี่วัวขี่ควายที่อยู่ในพรรคหัวงอกหัวดำที่ช่วยกันอุ้มเข้าสภา ใช่ป่ะจะขี่ม้าขาวที่ไหนล่ะ คนอย่างนั้นแหละหัวงอกๆกันแหละบางคนเล่นการเมืองมาแล้วเป็นรัฐมนตรีมาแล้วนะแต่ก็ยังไม่อุ้มเด็กให้เป็นนายกตัวเองไม่ยอมเป็นนายกเองอ่ะ เห็นป่ะ คือไอ้มันไม่คิดหรอกที่มันจะเล่นการเมืองเพื่อจะให้ประเทศนี้ดีขึ้นมันเล่นการเมืองเพื่อตัวมันเอง ขอให้กูได้อยู่ขบวนอำนาจนั่นเองมันไม่เคยสนใจเลยอะไรถูกอะไรผิด มันทำยังไงก็ได้ขอให้กูได้อยู่ในขบวนอำนาจ มึงบวชจนเป็นสมภารเลย ไปยกให้แม่ชีเป็นเจ้าอาวาสคิดดูแล้วกันนะไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่มีสมอง นี่ดูดิพระแก่ๆขึ้นเป็นเจ้าอาวาสไม่ได้ นะบวชจะเป็นสมภาร วันหนึ่งแม่งแม่ชีบวชใหม่ไหมขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแม่งเลย วันนี้ไม่เห็นนะสมภารหัวงอกกราบไหว้แม่ชี นาลีขี่หัวขาวถูกต้อง นาลีไม่ได้ขี่ม้าขาวครับ นาลีขี่หัวขาวครับ ไอ้พรรคขี้โม้นะเป็นนายกมาแล้วนะเป็นรัฐบาลแล้ว1 ปีกูยังไม่อะไร <laughs> เงินก็ยังไม่ได้แจก พี่หมอกูเจ็บแล้วก็ไม่จำนะวันนั้นโอ้โหถึงขนาดที่เข้าวัดเข้าวาถือศีลกินเจ พอเขาตำแหน่งล่อหน่อยโอ้โหกลับมาพี่นอกพี่เทาเหมือนเดิมนะ นักการเมืองไทยแม่งไร้ศักดิ์ศรี